ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG eSport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ในบ้านในบ้านมีนะ
ตรงแถวโกดัง
เฮ้ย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 นี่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 
มีคอมเพนอยู่
เนี่ย
เจ็ด
โอ้โห สุดยอด
อันนี้เขาเรียกว่าเซนเกม
ไอ้เหี้ยคือมินิคือยิงตามโรด้าชัดไอ้เหี้ยเรา
เนี่ยคือเซนเกมคนแก่พี่ยังมีอยู่ผมบอกเลย
คือคำชมโวยเย็ดแม่
เฮ้ย
อยู่ในห้อง
ตายเฮ้ย
เฮ้ยสวย
ไอ้เหี้ยเอาลูซี่มาลูดกูกระสุนหมดเฉยไอ้สัตว์ เราพอดี
ในบ้านในบ้าน
อาร์ต
หลังกล่องนี่หลัง
อยู่หลัง สวย
น่าน่ะ
ตัวเดียวพี่หน้าผม
ชี้
สวย
เหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ย โดนระเบิดท้องเฉยเลยไอ้เหี้ย
เอายัง
สรุปเจ็บใช่ไหมลาวาเนี่ย
เจ็บ
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
พี่ไปเดินเพื่อ
ขวามี
ให้มันรู้อ่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเปิดห้องแห่งความลับกันนะ โว้ ไม่เห็นมีเลยวะ หยอกหยอก คืออย่างอย่างแห้ง
ไม่มีอะไรเลย
ส่วนใหญ่จะมีคูณแปดนะพี่
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่มีอะไรเลยเออนี่คือเกลือเกลือจัดจัดไปไปอ่ะ ไม่มี option เหี้ยเลยกู
แต่พี่อาร์ตตรงนั้นที่พี่มอง
เฮ้ยเออเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เหี้ย
พี่อาร์ตสไลด์ใหญ่ไปวันมันนะ
โอ้นี่ไง เอส เค ไม่น่าวัดเลยไม่น่าวัดเลย
คานมาคานมาเรื่อยๆพี่อาร์ต
ไม่มียาด้วยวะ มีปะ
ระเบิดแล้ว ไป
อุ้ยเร็วจังอ่ะ ไม่อะไรอ่ะ
มันพังได้จริงเหรอบีน
มันพังไปแล้วพี่
อะไรครับพี่
airdrop ตกอะ
อ๋ออ่ะ
แล้วเราสามารถยิงให้มันเราสามารถยิงให้มันให้มันระเบิดได้เลยปะ
ไม่ไม่เคยอ่ะมันไม่น่าระเบิดนะพี่
ไม่เห็นกูได้เลยวะ airdrop
ใช่พี่ไวมาก
<laughs>
แหม
คือถ้าถ้าพักคือพักเลยอะพี่อะ
แต่ว่า stream เขาหรือ stream เล่นอะบางครั้งผมต้องมีสมาธินะชอบมองจอ
มาสองอ่ะมาสอง บินบิน
แต่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อตัวไอ้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตัวตัวตัวเห็นจะน็อกแล้วอะ
แน่นอนอะรู้เนี่ยบัม เป็นไงอะ
น้องเห็นเห็นกูบอกเลย อย่างเฉียบ เอ้ยแต่จากที่พี่ภาคมาไอ้บีมเป็นคนปาระเบิดแม่นสัสๆคนหนึ่งนะ
ไม่พี่อาร์ตแมวคนอยู่เยอะผมเขิน
มึงมึงซ้อมมาเหรอหรือว่ามึงฟุก
ไอ้นะ
มึงฟุกเหรอ
เอาง่ายๆไม่ขิงเยอะสัญชาตญาณ
อย่าดอ
เจ็ดเยอะ พี่อาร์ตพี่มาถือนี้ผมเลยเลย
ถืออะไรฮะ
เนี่ยบ้านผมมา บาซูก้าบาซูก้า
ไม่เอา
พี่ เอ้ยพี่ได้ชมหน่อย
ทำไมอ่ะ
พี่นี่ ยู เอ็ม พี เออพี่เชื่อผมเดี๋ยวเวลาเปิดบ้านผมผมให้พี่เปิด
คาราคินก็เคยก็เคยเล่นกันแล้วทำไมคุณตื่นเต้นนะ
ถ้าพี่เล่นโหดอะผมเลยอยากพี่เล่นไง
โอ้ เรื่องพวกนี้มันไม่ต้องพูดกันหรอกวิน
เย็นลูก
อย่างงี้ป่ะ
เอ้ยอย่าอย่าเฮ้ย แล้ว แล้วพี่ผมหมอบด้วยเลยเหี้ยเมื่อกี้
กูตายเพราะว่าไอ้เหี้ยไอพ่นข้างหลังมันทำให้กูตายใช่ไหม
ไม่ใช่เลยพี่อัดกำแพงทำไม โอ้โหแล้วประเดี๋ยว
ไม่มึงมึง
พันเป็นเดทมาเจ็ดผมแม่ผมพันเป็นเดทมาห้ามันไม่มีผลอะไรเลยนะ
แล้วไม่ ไม่แล้วทำไมมึงถึงไม่ตายอ่ะทำไมเป็นกูคนเดียวที่น็อกอ่ะ
ไม่รู้อะพี่ พี่ยัง โอ้ย
<laughs> อย่างเหี้ยเลยแต่ กูว่ากูยืนติดกำแพงไปแน่เลยเมื่อกี้
ใช่
เออ เห็นมันเป็นกำแพงแบบเป็นเป็นเอ้ยเป็นอีกก่อไง
พี่อาร์ตไม่บอกแล้วพี่อาร์ต
พี่ขับให้มันหลงกลเฉย
เฮ้ยขวา น้อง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 
โอ้ยากว่ะ ระยะนี้พี่ไม่ช่ำเลยว่ะน้องชาย เดี๋ยวพี่ขับชนให้
เฮ้ย เช่อย่างกับมาไรเดอร์ พี่อาร์ต
ขวาขวา
พี่อาร์ต
โอ้โหอย่างเจ็บ
พี่หยอด พี่หยอด
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อาร์ตไม่ถูกต้องพี่อาร์ตไม่ถูกต้อง พี่อาร์ตไม่ถูกต้อง
โอ้โหบิน
โอ้ยโอ้ยพี่อาร์ตชุบหน่อยพี่อาร์ตชุบหน่อย
เดี๋ยวมามามา ไม่รอดแล้วเพื่อน
แล้วมีควัน ควันโอเค
ต้องหนูต้องมีอีก สอง
เฮ้ยครับ โอเค พี่อาร์ตได้อยู่พี่พี่อาร์ตได้อยู่พี่
ไม่
โอ้โห
โอ้ยร้อน
โอ้โห แล้วหอเฮียนี่มันมาบินเฮียตรงนี้เนี่ย
หอไม่ผิดพี่ขับมอเตอร์ไซค์ทำไมก่อน พี่ขับมอเตอร์ไซค์ทำไมก่อนพี่อาร์ต พี่อาร์ตพี่มาโทรใช่ไหม
ไม่คือ คือหลักการอะ
ไม่ไม่คือหลักการนะมามาต่อ
หลักการเมื่อกี้คือกูขับเพื่อให้มันเกิดความสนใจตรงตรงตรงกูใช่ปะ
สนใจเยอะไปหน่อยนะ
แล้วมึงก็ต้องออกมาช่วยกูยิงดี
พี่โหพี่ขับไปชนขนาดนั้น
มา มาเลยได้แล้ว
เอาปืนมาปืนมาทุกคน โอ้ ได้ข่าว เป็นดูแลหน่อย
เดี๋ยวเอาไปส่งด้วยอ่ะ
โอ้ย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 
ถ้าไก่ตื่นมาแล้วไก่เห็นอันยังอยู่อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ก็คือเอาไปส่ง
มีอีกแล้ว
แล้ว ตัวนี้ที่ตัวนี้แหละพี่ที่มันน็อกผมมาตัวพี่ไง
ไปหาพี่เบนแล้วบอกว่า
โอ้
มีอีกปะ มีอีกนะมีอีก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 ระวังด้วย โหแม่งถือเบอร์ริวได้ไงวะ
เป็นไม่ยาไหมครับ
ไม่มีเลย
เฮ้ยมีมีพี่มีพี่มี
พูดแล้ว ชั้นสอง
โอเค เฮ้ยได้ใช้แล้ว รับนะ
สองคนชั้นล่าง
อุ้ยเย็ดเคเจ็บอยู่นะ
สองคนสอง
I'm here brother
เองไม่ไหนพี่ฮะ
โอ้ยข้างนอกไอ้เหี้ย โลกกันหมดแล้ว
ข้างในข้างในจะละ
ข้างล่างมั้งข้างล่างผม
หมดหมดยังหมดยังหมดยัง
หมดหมดแล้วพี่
พี่
ไปได้เลยวะไอ้เหี้ย
ตกลงมันผ่านได้ไหมเนี่ย
ไม่แต่คือตรงนี้ผ่านได้แต่ที่เรามันเป็นลาวามีปะ
ให้พี่ลองไปเลยผมดูหน่อยดิพี่อาร์ต
เดี๋ยวถ้ามีกูจะลองเดินให้
ในเมืองมีอีกปะเนี่ย
อุ้ย my god
เอ้ยไม่มีเอ้ยมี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 สโมกปะ
ไม่มีเลย
ไม่ไม่คนอื่นอ่ะคนอื่นอ่ะเอามา
เดี๋ยวละถึงว่าถึงมาถึงปะ
ถึงถึงถึงพอดีเลย
โอ้
โอ้ยข้างหลังปะ
ถ้ามาจากบ้านตรงนี้ เดี๋ยวต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อนถึงจะเล่นได้
ไอ้ซ้ำนะ
อุ้ย
เอาตรงไหนกัน
ให้พี่แบนหมวกสาม
บนเขา เขาแถวสามร้อยอ่ะ
มึงขยันยิงกูจังสัตว์
เจอแล้ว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 ดีให้ดีให้ เฮ้ยมันหัวมา
มียาป่ะครับ
นี่ค่ะ
ไปก่อนไหม หืมโอ้โห มึงก็แม่นเหลือเกินนะไอ้เฮียนะ
โอ้โหมึงก็แม่นอีกคนนึงนะ
หลังกล้องหลังกล้องนายบินหลังกล้องนายบิน
ทั้งสองอะพี่ แต่ว่าเล่นเลยก็ได้นะปล่อยผมตายดีกว่าไม่เดี๋ยวตายยกสอง
โอ้โห
มาขวา ขวาพี่เบนนะ
สุดได้ไหมเนี่ย
อ่าไม่น่าจะได้ฮะ
ไม่ได้แล้วแหละ
อืมไม่มีสโมองด้วย
ครับพี่เบน
เรียบ
เป็นไง
เฮ้ยระวังนะไอ้บินแถวๆนั้นมีคนนะเว้ย
อ่ารู้แล้ว
น็อกพี่
นี่ไง
เฮ้นี่วัยรุ่นนี่เป็นวัยรุ่นตอนนี้
แม่ เย็ดแม่ ดีนะมีคนช่วยกูยิงไอ้เหี้ย
มาผม ตากเดียวเลย
มีซ้ายมีซ้ายขวาเลยนะพี่
ปืนมันไม่ค่อยอำนวยให้สู้คนเท่าไหร่ หืม สามชาว่ะ
เฮ้ยไม่สามแซ่มายิงผม
สามมีคน
ถ้าผมตัวนึงวะ
เฮ้ย
ข้างบนว่าเอ้า เหี้ยอะปั๊มยาก่อน
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรพี่ไปเลยครับ
มันไกลปะ
คิดเลยพี่
โอ้โห
มันนั่งอยู่สามมุมเลยพี่
มันหัวมีคนวะ
เยอะจังวะเฮ้ยไอ้เหี้ย
มันคนละตี้กันพี่
ผมบนเข่ามาอีกตีหนึ่งว่า
พอละผมรู้สึกว่าหมู่เคมนี้มัน มีโซเดียมเยอะเกินไป